คลิปนี้เจอกันยามเย็นนะครับที่สถานีรถไฟปากท่อนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมรถไฟกันที่สถานีรถไฟปากท่อนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้จะได้สักกี่ขบวนนะครับก่อนที่จะมืดนะ ตอนนี้ 16 นาฬิกา 17 นาฬิกาพอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ก็น่าจะมีขบวนด่วนพิเศษที่ 31 นะครับ ทักษิณารัตน์นะ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่ก็เดี๋ยวสักครู่ก็น่าจะมาถึงนะครับ แต่ขบวนนี้วิ่งผ่านนะครับไม่ได้จอดที่ปากท่อนะครับ มาจอดราชบุรีแล้วก็ไปจอดมุ่นเพชรบุรีเลยนะครับ ครับตอนนี้ที่สถานีรถไฟปากท่อนะครับก็ ให้ขบวนรถวิ่งในรางใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ทางด้านใต้นะรางเก่าก็กำลัง มีการรื้อกันอยู่นะครับตอนนี้ ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่31มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยววิ่งผ่านนะครับไม่ได้จอดนะ ช้าอยู่5 นาทีนะครับวันนี้ ชานชาลานี่ ยาวที่สุดเลยนะครับตั้งแต่นครปฐมลงมานะครับ ความยาว500 เมตรเลยนะครับเห็นเจ้าหน้าที่บอกนะ อ้าวห่วงไม่ลงนะหล่นลงไปข้างล่างเลยครับ ก็ใช้รางใหม่แล้วก็ชานใหม่แล้วนะครับที่ปากท่อนะครับ อ้าวมอเตอร์ไซค์นะครับเหมือนเดิม <laughs> ยาวจริงๆนะขบวน31นะครับ ห่วงก็หล่นลงไปข้างล่างเลยนะ ครับมาชมกันต่อนะครับตอนนี้ด่วนพิเศษทักษิณที่37และขบวน45กำลังจะวิ่งผ่านนะครับ ทำเวลาดีนะครับวันนี้มาตามเวลาเลยนะครับ วันนี้ได้ข่าวรถเร็วที่ 167 หัวรถจักรไม่สบายอีกแล้วนะครับ <laughs> น่าจะอยู่แถวๆศาลายานะ 5235 นะครับ ต้องเปิดหวีดไล่มอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ชมรถไฟกัน2ขบวน2ขบวนนะครับ บรรยากาศยามเย็นที่ปากท่อนะ เร่งก่อสร้างนะครับชานชาลานะครับ ทางฝั่งด้านสถานีรถไฟนะ ชานชาลานี่ยาวมากนะครับ ก็ต่อไป น่าจะรองรับ รถไฟฟ้านะครับที่มาจากเส้นทาง แม่กลองมหาชัยนะ ตามข้อมูลที่ได้รับนะครับแต่ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีนะครับ ถึงจะมาถึงที่ปากท่อนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ